ครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ สงกรานต์นี้ก็เป็น ปีใหม่ของคนไทยทุกคนนะครับ ก็อยากให้ ทุกๆคนมีความสุขแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามา ใครมีโอกาสได้กลับบ้านก็ขอให้เดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ ใช้รถใช้ถนนให้มีน้ำใจแก่กัน แล้วก็อดทนนะครับ อาจจะรถติดบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยก็อย่าลืมไป กราบสวัสดี บุพการีพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวครับ แล้วก็มีความสุขมากๆในปีใหม่ไทยครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับผมขับขี่ปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครับขอให้เจอสิ่งดีๆครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้ชาวไทยทุกคนมีความสุข แล้วก็มีแต่รอยยิ้มในสงกรานต์ในปีนี้ คนที่กลับบ้านหาครอบครัวก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวเต็มที่ แล้วก็ กลับมาสู้กับงานครับผม แล้วก็ขอให้ขับรถขับเรือโดยสวัสดิภาพ เจอสิ่งดีๆครับผม สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ครับก็วันสงกรานต์ครับวันปีใหม่ไทยก็อยาก ให้เล่นเล่นน้ำกันสนุกครับแล้วก็เดินทางกลับ บ้านที่ต่างจังหวัด ด้วยความระมัดระวังครับ ถึงช้าไม่เป็นไรแต่ขอให้ปลอดภัยแล้วกันครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ สงกรานต์ปีนี้นะครับ ก็ขอให้แฟนบอลชาวสุพรรณนะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็แฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับ เดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพนะครับ ปลอดภัยทุกคนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กลับไปเอากำลังใจจากพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนะครับ แล้วมาเติมพลังนะครับ เพื่อที่จะสู้งานกันต่อไปครับ ชีวิตต้องเดินไปข้างหน้าครับ มีความสุขมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Happy Songkran, Happy New Year. Wish all my fans, all the fans of Suphanburi, all the best for the coming year and enjoy your day off, enjoy your happiness. Bye bye.
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย